เงาลายวันที่สิบแปด โทนเสียเมื่อว่าฝนตกแรงมาในหมอกนำหน่อยอะ ได้เฮ็ดไถวันเปิ้นหัวลงปีก็ เจ็ดโมงแกเนี่ย ลูกค้าเฮานำไปมาได้เฮ็ดไถวันเขา เพื่อก็เข้าฝั่งมันยาว ฮอบเจ็ดโมงก็ได้ออกแถงนะ ฝึกแผนอยู่หมดมันนี่แหละ น้องฮอกเมืองในเมืองอ่อนกันมาเด้ ลงคือ คนเสียว อืมมันก็คิวมันโทเนี่ยโอ้เผิกแผ่นหมด <laughs> นะลูกค้าก็ตึกมานะทอนได้ที่ไถวันเขา อันเงินเข้าแถวดได้ลงเฮอเย็นโตเฮอ ยินโตเฮอลงก็ดังนะ โอ้สภาพแต่เป็นจังไหนแต่เฮ็ดให้ไถวันเบิ่นได้หัวน่ะทวนให้เฮา ก็เลยจอมเงาลายมันน่ะไถเลยก็ไถไถเลยก็ไถ ออกมาจังหือก็ก็เลยเอาจังนั้นเนี่ยดูจอมเงาลายหันจอมเงาลายมันเหมือนในอะหมอกนี่ โอเค ลุงปีก็ไถแทงกลางในกลางค่ำมีแทง มีกูวันในแขนอยู่ โอ้โหจำหนังเงาลายมันเสเดี๋ยวเฮ็ดคือไถไหนทวนยาวะมันไหนก็ยาวะไหนไหนแต่ หันหน้าลูกค้าอยู่มันไหนไหน <laughs> โอ้โหทนเนี่ยทนเนี่ย ลูกค้าเขาก็เฮือหายก็ดังแดมหัววะ เงาลายได้เป็นจังไหนหมดยาว มือว่าฝนตกไว้แหละ ไหนไหนได้ผึกแพ้นอยู่หมดวะ คือก็ได้ผมมาทางบนโอ้ ด้วยในในบ่หันน่ะคืออันเฮาได้ไถตึกมีไกลๆบ่ มันในยาวะนั่นได้ เงาลายลูกปีก็ไอ้ในแทงยะอืม กัดทนกัดทนโอ้ดังๆบ่หันเนี่ยผึกแผ่นหมดนะไถเนี่ย คือก็หันอะ มองได้พองหางดีมันก็มาได้โอ้ไอหมอกในหางดีโทนเนี่ย คือก็ตาจอดด้วยหมอกดังบนนำไปใช่ เมื่อในพญาคือรอบเจ็ดโมงครึ่งหางดีทน